ต้นชะแมบ ทอง ต้นชะแมบทอง หรือเรียกว่าทองนพเก้า เป็นไม้มงคล นิยมปลูกไว้ที่หน้าบ้าน เพื่อ เสริม ฮวงจุ้ย เรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภเรียกเงินเรียกทอง เรียกความมงคลเข้ามาสู่ครอบครัว ชะแมบทอง มีดอก สีขาวเล็กๆและ เมื่อดอก สมบูรณ์แล้วก็จะมี เมล็ด มีลูก เป็นปลี อย่างที่เห็นนะครับ และเมื่อแก่จัดก็จะมีสีเป็นสีน้ำตาล แก่จัดก็จะเป็นสีน้ำตาล เป็นไม้มงคล เสริมเสน่ห์เสริมราศีเสริมบารมีให้กับ ผู้ที่ได้ปลูก ดอก ชะแมบทองเป็นสีขาว มีกลิ่นหอม มีกลิ่นหอม เป็นไม้ยืนต้น ที่ สูงประมาณ3 เมตร 50 ถึง 4 เมตร เป็นไม้มงคล ปลูกแล้วเชื่อว่า เสริมฮวงจุ้ย เสริมฮวงจุ้ยให้กับบ้าน ทำให้มีโชคมีลาภ มีสิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวนะครับ นิยมปลูกไว้ที่หน้าบ้าน หรือว่าในสวน สาธารณะที่มีพื้นที่ว่างพอ ก็จะมีต้นชะแมบทองนี่แหละครับ ปลูกไว้เป็นสง่าราศี ไว้รอต้อนรับ เพื่อนเพื่อนเมื่อยามมาเยือน ชะแมบทองหรือทองนพเก้านี้ ใบ จะเป็นสี เหลืองสวย เขียวอ่อนและกระทั่งเหลือง ยิ่ง ปลูกไว้ในกระถางก็ยิ่งสวย หรือว่าจะลงพื้นดิน อย่างที่เห็นนะครับ อย่างนี้ก็สวย ถ้าลงพื้นดินก็สูงถึง4 เมตรนะครับ ว่า โดยประมาณที่ก็จาก3 เมตร 50ถึง 4 เมตร แต่บางต้นก็ถึง 5 เมตรแล้วครับทีนี้ เพราะว่าอุดมสมบูรณ์มีการรดน้ำ เป็นไม้ที่เสริมสิริมงคล ในสวนสาธารณะหรือว่าใน ร้านต่างๆก็จะมีชะแมบทองขายครับ ชะแมบทองนี่สามารถที่จะ เอาเมล็ดมาเพาะได้ด้วยครับนี่อย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ชม คือ ร่วงมาจากต้น เนี่ยมีต้นแล้วก็ เมล็ดก็จะร่วงมาก็จะงอกโดยทั่วไปนะครับท่านผู้ชม นี่คืองอกอยู่โดยทั่วไป เราเห็นเป็นต้นไม้ที่มีความอดทนสูง ครับขนาดหญ้า เยอะๆอย่างนี้ต้นชะเมบทองก็ยัง พิชิตความเป็นหนึ่งได้เขายังสามารถงอกขึ้นมาได้ท่านผู้ชม เชื่อว่า ไม้ต้นนี้เป็นไม้มงคลครับท่านผู้ชม เป็นไม้มงคลนะครับ ก็หาซื้อได้โดยทั่วไปในท้องตลาดครับ สวยมากสวยงามมาก สีเหลืองสง่า สวยงามมากท่านผู้ชม ชะแมบทอง หรือทองนพเก้า ไม้มงคล ที่ ใครๆก็ มีได้ราคาไม่แพง ปลูกไว้บนพื้นดิน ก็จะสูงประมาณ 4 เมตร หรือบางที่ก็ 5 เมตรแต่ว่า ปลูกในกระถางก็สวยครับท่านผู้ชม ปลูกไว้ที่บ้านใครมีแล้วก็จะโชคดีโชคดีครับ